อื้อหือ
อยู่ด้านโน้นค่ะลูก เอาแต่เอาแต่โทรศัพท์ไปค่ะกระเป๋าไปนะคะเสร็จแล้วก็เลยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะอ๋อค่ะ
เลย เดี๋ยวไม่ยุดของวันนี้
แม่อย่าลงนะต้องไว้หน้ามัน
คงมีสะอาดมากเลยนะ
พี่ต้น
เย็น เย็นมาก ได้อเนกประสงค์นะครับ ยกเว้นตีกัน <laughs> บายบายหน่อย
กล้องอยู่ด้านหลังครับกล้องอยู่ด้านหลังอ่า
ช่วงนี้ก็โอเคอยู่นะครับ อยู่ที่ สองร้อยถึงสามร้อย คันต่อวันนะครับ ช่วงที่เราเป็นเทศกาลหยุดปีใหม่ใช่ไหมเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มากว่าจะถึงวันที่ห้ายังไม่แน่ชัด แต่ว่าตอนนี้วันที่หนึ่งก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมนะครับสามวัน
อือฮึ
มาแล้วนะครับ แน่นอยู่
ที่เข้ามา
ถ้าเฉลี่ยกับปีที่แล้ว ปีนี้จะหายไปครึ่งหนึ่งนะ
เพราะอือฮึ
นักท่องเที่ยวจะหายไปหนึ่งครึ่งนะครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะเป็นเพราะเศรษฐกิจไม่ดีหรือเป็นเพราะน้ำท่วมทั่วประเทศก็ไม่แน่ใจนะครับ
อือฮึอือ
ยังไม่แน่ใจปีที่แล้วป่านี้ก็จะอยู่ที่หกร้อยขึ้นรถต่อวัน ช่วงนี้ก็อยู่ที่สามร้อย สองร้อยกว่าเองนะครับ
อืออืออือ
ปีนี้
คือบางทีภาวะเศรษฐกิจอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
อาเศรษฐกิจอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องแต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นภัยวิบัตินั้นมากกว่านะครับ เป็นเพราะน้ำท่วมทั่วประเทศเห็นไหมภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานประปรายนะครับ
อืออืออือ ใช่ อือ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 
อ่า อ่าส่วนใหญ่ก็ยังมาทั่วนั่นแหละแต่มาแบบประปรายมันไม่ได้เน้นทางใต้ก็มา
อือ อือฮึ
บางๆอ่าภาคกลางก็มาบางๆอีสานก็มาเบาๆเลยอีสานจะเบากว่าเพื่อนแต่ทางเหนือก็มีเรื่อยๆอยู่นะครับมี
อืออือ ส่วนใหญ่จะมาเป็นกลุ่มครอบครัวหรือไงอ่ะ
ส่วนมากก็จะเป็นกลุ่มครอบครัวนะครับส่วนใหญ่เราจะเดินทางมาเที่ยวแบบครอบครัวมากกว่าไม่ได้มาเป็นทัวร์ถ้าเป็นทัวร์ช่วงนี้ก็จะเป็นเพื่อนบ้านส่วนใหญ่นั้น
อืออือ อือฮึ เฉลี่ยทั้งปีแล้วตอนนี้ประมาณเท่าไหร่ได้ที่เข้ามา
อ่าปีนี้จะหายไปเยอะเลยรถจะอยู่ที่ไม่กี่คันเลยต่อวันนะครับเพิ่งจะมาช่วงเทศกาลนี้เริ่มจะแน่นขึ้นนิดปีนี้จะหายไปเลยนะครับบางตาไปเลยแค่สามส่วนเองกับปีที่แล้วนะครับ
อืออือ อืออือ
สามในหนึ่งเลยนะครับ
ปีปีที่แล้วประมาณเท่าไหร่ได้
ปีที่แล้วได้รวมเฉลี่ยแล้วก็อยู่ที่ก็ประเมินไม่ถูกนะครับตัวนี้ไม่ได้คำนวณไม่ได้คำนวณนะครับเพราะไม่ได้สรุปตอนที่ปลายปีนะครับ
ทั้งปีทั้งปี อืออืออือ
เนี่ยหลังจากนี้เราก็จะเป็นการสรุปของปีที่แล้วแล้วก็จะเริ่มนับหนึ่งตั้งแต่ปีนี้ไปไปหน้าอีกที
ปีที่แล้วประมาณ
ยังไม่ได้สรุป